สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องป้องปาย สวัสดีทุกผู้ทุกคนที่เข้ามาชมทางช่องยายจื้นลำเพลิน OFFiCIAL พี่น้อง มื้อนี้แม่ยายจื้นอยู่ท่งไฮ่ท่งนา อยู่ทางบ้าน ทางอำเภอเพ็ญ ทางนี่ละบ้านหม้อ มื้อนี้ยายจื้นมีโอกาสหลังจากไปเฮ็ดงานมา 4-5 มื้อ ยายจื้นก็เลยว่าสิเทพื้นหม่องอยู่หม่องเซา หลบแดดหลบฝน ได้ไปสั่งซีแพคมา ได้ไปเฮ็ดให้มันแล้วมันทั่ว นี่เลยนะพี่น้อง กองหินอยู่พุ้น กองหินอยู่พุ้น ก็คือสิเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซาน เอาให้พี่น้องเบิ่งเด้อ นี่แหละแม่ยายจื้นได้เงินมาจากพี่น้องให้การต้อนรับ หรือว่าพี่น้องให้กำลังใจแม่ยายจื้นมา ถึงแม้นว่าบ่มีมาลัยคือเพิ่น เอาค่าโตพี่น้องไปเฮ็ดงาน 4 มื้อ 4 หรือ 5 มื้อนี่ล่ะ 5 มื้อ ได้เท่าใดก็เอาเท่านั้นเนาะพี่น้องเนาะ เฮาต้องคิดว่าเฮาสิเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซาน คิดว่าเฮาสิอยู่ท่งไฮ่ท่งนา ก็อาศัยพี่อาศัยน้อง อาศัยลูกหลาน ซอยๆ กันพี่น้อง ยังเหลืออีกพี่น้องพุ้นน่ะ เอาหินมากองไว้สิเฮือนใหญ่ อันนี้เฮ็ดเป็นโรงครัว เฮ็ดเป็นโรงครัวแล้วก็เป็นเล้า พอได้เก็บข้าวเก็บน้ำ เฮ็ดเทื่อละเล็กละน้อยพี่น้อง บ่ได้เฮ็ดหลาย มันเงินบ่หลาย เทื่อละหมื่น เทื่อละ 5,000 ก็ว่ากันไป บัดนี้ก็สิเฮ็ดห้องน้ำ คันมีหม่องอยู่หม่องเซาแล้วก็เฮาก็ต้องเฮ็ดห้องน้ำนำ หากแขกไปแขกมา หรือว่าพี่น้องแฟนคลับแฟนเพลงอยากมาเล่นนำแม่ยายจื้นว่าซั่นก็มาได้เด้อพี่น้องเด้อ มีหม่องพักหม่องเซาอยู่ คือตรงนี้ ตรงนี้ก็สิม้างออก ม้างออกแล้วให้มันเดินกว้าง หม่องจอดรถจอดลาพี่น้อง มีหลายพี่น้อง มีเต็นท์มีหยังก็เอามาเข้าดาวกันที่ต่อไป นี่แหละพี่น้อง ด้วยน้ำพักน้ำแรง ขับรถ 200 กิโล 300 กิโล เพื่อได้มาแล้วก็มาเฮ็ดจังซี่ล่ะ ก็อยากได้อยู่ดอกมาลัย แต่ว่ามันสู้เพิ่นบ่ได้ อย่าว่า ถ้าสู้ก็บ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ คือว่าความค่านิยมของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันเนาะพี่น้องเด้อ มีตัวใดเฮ็ดเท่านั้น แม่ยายจื้นกำลังสร้าง กำลังเฮ็ด สิมาอยู่ท่งไฮ่ท่งนาพี่น้อง คันพี่น้องอยากมาอยู่ท่งไฮ่ท่งนา มาเที่ยวมาเล่นนำแม่ยายจื้นมาได้เลยพี่น้องเด้อ มาเด้อบาดนี้ กำลังปรับพื้นที่สถานที่ แม่ยายจื้นก็ส่ำปวกนั่นแหละ เดี๋ยวนี้ก็ได้ สั่วโพนสิใหญ่ ใช้เวลาโดนปานใด ซอยกันพี่น้อง ร่วมแรงร่วมใจ ผู้ใดสิมาร่วม หรือว่าพี่น้องอยากจะว่า ศิลปินนักแสดงช่วงตกงานพี่น้อง ได้ส่ำนี้ดีที่สุดแล้วพี่น้อง หาลางคนก็ว่า โอ้ย แม่ยายจื้น ข้อยเห็นเจ้าไปการไปงาน เจ้าคือสิมีเงินมีทองเนาะ เอา ได้เท่าใดก็เฮ็ดเท่านั้นพี่น้อง บ่ได้ว่ากัน เฮ็ดเล็ก เฮ็ดเทื่อละน้อยๆ ไป สั่วสิได้ใหญ่ เฮาก็ต้องเริ่มจากจุดน้อยๆ ไปซะก่อน ขอโทษบางเทื่อคำเว้าคำจาพี่น้อง บางคนอย่าดราม่ากันเด้อพี่น้อง อย่าดราม่ามาเด้อ คันดราม่ามานี่ บอกได้เลยว่าคนนั้นความคิดไม่สร้างสรรค์ ขอบใจ ขอบคุณ ขอบคุณพี่น้อง ที่มีแรงศรัทธา มื้อไปจัตุรัส
2 คิวครึ่งพอดี มันก็แบบก็หน่อยแท้
บ่เป็นหยัง เอาส่ำนี้ล่ะ เพราะว่าเฮาเฮ็ดส่ำนี้ เฮากวาดเอา กวาดเอา กวาดเอา มันเงินเหลืออยู่หั่นน่ะ เฮากวาดให้มันต่ำกว่าแบบก็ได้ แต่นี่ก็สูงแล้วเนี่ย เบิ่งพื้นด้วยเนี่ย เบิ่งจากพื้นมันด้วยน่ะ
มันแล่นเข้าไปแล้ว ปิดตาไปแล้ว ตากลับมา
ลูกกลางมันยังสูงอยู่น่ะ กวาด กวาดลงไปโลด พอดีแล้ว สิไปส่ง ไผว่างบ่ ไปขุดร่องตรงนั้นนั่น
ยังให้ดัง
เอาท่อลงจักหน่อย แล้วก็เอาพอปูนอยู่นี่ไปเฮ็ด พอได้ข้ามไปข้ามมา บ่ได้เตะ
โอ้ย นั่นหรอก ตัดไม้ ตีไม้หน้าสามหัวเขา แล้วก็แป้นปาดเด้งๆ น่ะ เพราะคนเที่ยว รถเที่ยว
บ่ เอาปูนมันลงมันนั่นโลด
มันเหลือก่อน มันบ่เหลือ บ่ได้ พี่บ่ได้พอเลย
พอแล้ว บ่พอจังได๋เดี๋ยวนี้ เขาเบิ่งอยู่นี่ อยู่กลางๆ มันยังโน่นอยู่เนี่ย บ่ต้องเอาท่วม บ่ต้องเอาท่วมแบบก็ได้ เอาลงไปจักหน่อยก็ได้ เดี๋ยวไปจ่ายเงินเพิ่นก่อนพี่น้อง พี่น้อง จักหน่อยก็สมบูรณ์แบบแล้ว อีกสักสองสามมื้อก็จะได้มาก่อ ตอนนี้สั่งอิฐ สั่งปูน
หาอันก้อนหินเอาหาไม้น่ะไปห้อง
คือว่า คือว่า
นี่นะ ว่าแต่มันบ่พอ บ่พอ อีกสักสองสามมื้อพี่น้อง แล้วก็ก่อเป็นรูปเป็นร่าง บัดนี้ก็สิได้ย้ายของจากนี้ ย้ายของจากนี้มา แล้วก็สิมาใส่อยู่นี่ เป็นหม่องอยู่หม่องเซา หลบแดดหลบฝนพี่น้อง ถือว่า เทื่อละเล็กเทื่อละน้อย เทื่อละนิดไป เฮ็ดไป เฮาอย่าไปฟ้าวไปฟั่ง อย่าไปเฮ็ดหลาย มีเท่าใด เฮ็ดไว้พอเหลือ เออ ว่าอยู่ อยู่กลางมันยังโน่นอยู่น่ะ
ตามเขาจะคือดอกจ้าจะมาเขาบอกคนกัน
ปาดดูปาดดู เขาไม่ไม่แบบนั้น เอาไปเขา ล้างล้างล้างเขาล้างเขา
ฐานตึกนั้นคืออิฐฐานชีวิตคือการศึกษา เออ กึมละเอียดตัวเนี่ย กึมละเอียดตัวนี่
อ้าวมากระไร
เงี้ยวแล้วบ่
ต้องเป็นตายจริง
โอ้บักปลายมันเอาบักบาดมันออกมาได้เฮียน
เกียงอะไรเกียงลูกผักไว้
ได้เกียงไม่ใช่เราพูดเอาเกียงไปเลย มาคาดคาดเกียงเลยคาด มาเนี่ย ทางลงของแท้
ส่งแล้วส่งแล้วส่งเบอร์โทรไปแล้ว แล้วส่งอันขอบคุณมากละ
เนี่ยซึมซึม
ฮะ ครับครับครับ
ตักมาเลยพี่ดู เอาจูบก็ไรเนี่ยตักมาเลยพี่ดู เอาพ่อเอาอยู่นู่นมาลงหลุมนี่ดูเนี่ยนะเอาเกียงลงท่อเร็ว นู่นมาลงหลุมท่อเขาไม่ได้กดกันครับคุณ
นี่ฮอดมากระทันมากระทัน มากระทันสุก
โอ้ยเดี๋ยวเกียงนี่ ไอ้เขาไปไอ้ ไอ้ไปกินลูก อยากให้เขาไม่ได้เป็นปากแต่ว่าไปแบบนี้
แม่ตักเพีย ไอ้พี่เฮ็ดดอก ไอ้ภาษาลง มันบ่เป็นน้ำหลายๆของแม่แก้วเนาะอันนี้มันหลาย
โอ้ยเราลดตั้งแต่ละลา
ลูกชายพี่น้อง พลทหาร จักหน่อยผู้กำกับมาบัด
ผู้กินตับ
เออ ผู้กินตับมา
ผู้ใด
โอ้ย พวกจ้อยหั่นล่ะ พวกสองหัว เห็นมาหากลางตลาดมันบ่เคารพเนาะ เขาก็สั่งเขายึดพืชโลด
ไม่ได้เลยล่ะ
ยึดได้อยู่หั่นล่ะ
แต่เขาเหนือเนี่ย
มันเห็นแล้วมันบ่เคารพนะ มันก็เลยโดน สารวัตรทหารเนี่ย
เออ ไปเฮ็ดจังซั่น เอาปูนเอาหินออกเนาะ
เขาผสมมาแล้ว สิไปออกหยัง ใหญ่ใส่โลด เออ ใหญ่ใส่เลยนั่นน่ะ
เอาเตียงไปจับมือใส่อันผู้ผิดได้ไหม
<laughs> ซ้ำกันกะไม่ผ่านนะ ทำงานอย่างนี้ไม่ผ่านเจ๊ เขาออกเครื่องออกใส่เมื่อ เอ้า ทำอะไรอ่ะ <laughs> อาจจะพี่น้อง ถ้าติดตามต่อไป จะเป็นคลิปยังไงพี่น้องจะค่อยติดตามชม มื้อนี้ศิลปินก็สิมาพร้อมกับอ้ายฮัก ก็สิมาเยี่ยมมายาม คลิปนี้ ให้พี่น้องเบิ่ง ให้พี่น้องเห็นในช่วงก่อร่างสร้างตัว หรือว่าฐานตรงนั้นที่ฐานที่วิทยาศาสตร์เป็นน้อยๆ พี่น้อง หม่องหลบแดดหลบฝน พี่น้องจ๋า คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน เดี๋ยวเฮาจั่งพบพ้อกันคลิปต่อไป สิเป็นคลิปยังไงพี่น้อง ถ้าคอยติดตามชมเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณขอบคุณพี่น้องผู้เข้ามาติดตาม เข้ามาชม เบิ่งแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพิ่มพี่น้อง ช่องยายจื้นลำเพลิน OFFiCIAL สิให้พี่น้องเบิ่งอยู่ตลอดเวลา คลิปนั้นคลิปนี้ให้พี่น้องเห็นอยู่ตลอด สำหรับคลิปนี้ปิดไว้ พ้อกันคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย ขอบคุณผู้สนับสนุนจ้า คิดว่าว่า